สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยรวยครับโอ้โหวันนี้ครับ มาพบกับพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เฉลิมพระเกียรติครับโอ้โหพร้อมทั้งอัญเชิญตาสัญลักษณ์ครับ งานฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีครับ เนื้อนวะชุบนาคโอ้โห ประดิษฐานที่ด้านองค์พระนะครับ รุ่นนี้ก็รายได้เพื่อสมทบทุนสร้างนะครับ เขตพุทธาวาสเฉลิมพระเกียรติณวัดธรรมทโลกรุง แคนเบอร์ราประเทศออสเตรเลียโอ้โหรุ่นนี้ครับดู สุดยอดมวลสารเป็นไงล่ะโอ้โหมวลสารเนี่ยมีอะไรเนี่ย มวลสารวัดระฆังโคสิตาราม มวลสารวัดใหม่อมนรส มวลสารวัดเกตชัยโยวรวิหารนะครับโอ้โห ปี254 245 2553นะ ดูนี่มีอะไรอีกเนี่ยมีอะไรอีกดูก่อนนะมีกล่องมีบอก โอ้โหราคาจองอยู่ที่ชุดละ 1,200 บาทโอ้โหด้านหลังครับ ด้านหลังอะไรเนี่ย ตอนปี 2549นะครับวันที่16 เมษายนเนี่ย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงโปรดเกล้ากรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอสาธิราชนะครับสยามมงกุฎราชกุมารครับเป็นตัวแทนโอ้โหพระองค์ในการเจิมนะครับแผ่น พระเลิกเงินทองนาคนะโอ้โห เพื่อเป็นมรดกแห่งคานศรัทธา เดี๋ยวมาดูองค์จริงกันหน่อย องค์จริงกันหน่อย องค์จริงนะครับ องค์จริงนะ โอ้โหดูซีนเดิมมันอยู่เลย <laughs> องค์จริงเป็นอย่างนี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่มีส้มโอ้โหฝังพลอย เหลือง ม่วง ด้วยเหรอ โอ้โห มาดูกันนะครับนี่ยังดูมีนี่อยู่เลยนะ ผมขอแกะเลยนะครับผมแบ่งกับเพื่อน FC มาแล้วด้วยนะครับรุ่นเนี้ยเคยแบ่งไปราคาเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แต่ไม่โอ้โหนี่เขามีนี่อีก อันนี้คืออะไรครับอันนี้คืออะไรมาดูกัน อันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้โห ใบอะไรครับ โอ้โหมีใบอนุโมทนาบัตรด้วยโอ้โหดูชัดเจนนะ โอ้โหมีใบอนุโมทนาบัตรด้วยนะครับเอาแล้วไงเอาแล้วไง มาดูองค์พระเลย โอ้โห โอ้โหต้องแกะจับดีๆนะเป็นยังไงครับชุดละ 1,000 โอ้โห โอ้โหขอซูมเลยนะครับ นี่ครับเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่เนาะ แล้วก็มีฝังพลอย ฝังพลอยใช่ไหมครับเนี่ยพลอยน้ำเงินใช่ไหม นะครับด้านหลังก็นี่ครับตาสัญลักษณ์เป็นเนื้อนวโลหะ โค้ดยิงเลเซอร์ว่าฉลองสิริราชสมบัติครบ60 ปี ด้านล่างก็เป็นโค้ดยิงเลเซอร์นะครับตัวนะแล้วก็เลขโค้ด number โอ้โหนี่ไงตาสัญลักษณ์นวะ มันแพงเพราะตาสัญลักษณ์นี่เองนะ เป็นพิมพ์ใหญ่ทั้งหมด3องค์เลยนะครับอันนี้ก็เป็น พลอยสีเหลืองบุษราคำใช่ไหมครับ โอ้สีอะไรไพลินนิสเขาเรียกว่าสีอะไรผมก็ลืมๆแล้วเนี่ย <laughs> หมายเลขเดียวกันหมดเลยครับหมายเลข07772โอ้เลขเดียวกันทั้ง3องค์เลยนะ โอ้โหเป็นอย่างนี้นี่เองนะ องค์สุดท้ายก็สีแดงครับ สีแดงทับทิมใช่ไหมสีน้ำเงินไพลินหรือเปล่านะ อันนี้สีออกม่วงๆนะครับนี่โอ้โห นี่ไงโอ้โหตายสัญลักษณ์ด้วยนะโอ้โหรุ่นนี้ผมว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เจตนาสร้างดีนะครับชัดเจนนะใครเช่าหาบูชาก็ สามารถเช่าหาบูชาได้นะครับกับสมเด็จรุ่นนี้นะครับใครสนใจบูชาวัตถุมงคลก็ติดต่อที่ เฟซเอ็มสายบุญได้เลยนะครับ หรือว่าใครจะ สนใจใครอยากให้รีวิวรุ่นไหนก็ติดต่อมาได้มีพระมากมายหลากหลายรุ่นนะนี่ก็พยายามหาข้อมูลให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับ